สวัสดีครับ เรามาทำโจทย์ต่อกันนะครับนักเรียนครูทำคลิปไว้ <coughs> เพื่อสำหรับนักเรียนที่เรียนในห้องแล้วก็ อาจจะไม่สบาย นะครับ หรือว่ามันมีอะไรที่กวนใจ ชอบความเป็น introvert นะครับ หรือว่าความเป็น ส่วนตัวนะครับ เราก็สามารถมาดูซ้ำๆได้เนาะ ไม่จำเป็นต้อง รอเรียนที่ในห้องอย่างเดียวเนาะ ห้องก็อาจจะเป็นทำกิจกรรม ไว้คุยกับเพื่อนนะครับ ก็ต่อจากข้อก่อนหน้านี้นะครับ หน้า สี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ สิบสี่ เนาะบรรทัดมันจะน้อยๆไปนะครับ อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็หน้า สี่สิบสอง นะครับ หาอนุพันธ์นะครับ หรือ หา อ่าเขาเรียกอะไรนะ <laughs> diff y เนาะ diff y อันนี้คือ diff y เทียบกับ t เนาะ อืม นะครับ เราก็เขียนตัวเต็มมันก็ได้นะครับ dy by dt นะครับ แต่ว่าครูขอย่อแล้วกัน ด้วย อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะบรรทัดมันน้อย นะครับ นี่ เท่ากับ นะครับ อันนี้เราก็มองเป็น บนแล้วก็ส่วนด้วยล่างนะครับ ปึ้งนะครับ จากสูตรนะครับ สูตรเอามาช่วย เอาเอามาช่วยใช้นะครับ เอามาช่วยนะฮะ เอามาช่วยใช้ ล่าง diff บน ล่าง ตึ้ง diff บน คูณนะครับ คูณกับ ห้า ห้า t กำลังสอง บวก t ลบสาม อ่า diff บน ลบด้วย บน ห้า t กำลังสอง บวก t ลบสาม diff ล่าง diff ล่างก็คือ diff diff square root t นะครับ ส่วนด้วย ส่วนด้วยล่างกำลังสอง root t ทั้งหมดกำลังสอง นะครับ โอ้โห มันจะมีตัวปัญหาแค่ตัวด้านหลังนะครับ ตัวปัญหาครูจะคอมครูจะไฮไลท์ไว้เนาะ อืม ไฮไลท์ตัวปัญหาของเราก็คือตัวนี้ นะครับ มันก็ไม่ได้ปัญหามากหรอกเนาะ ทำบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ถ้าเกิดทำจริงๆอะครูเราก็จะมองเห็นภาพเลยว่า จริงแล้วข้อนี้มันจะตอบหนึ่ง หนึ่งส่วนด้วยสอง root t นะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆ ทีนี้มาพิจารณานะครับ ตัวนี้ก่อนไม่เหมือนเพื่อนเนาะ พอไม่เหมือนเพื่อนก็พิจารณาตึ้ง diff ตัวนี้เนาะ diff root t นะครับ เราก็ปรับ ปรับเป็น t กำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่า ดิฟตัวนี้ได้เท่าไหร่นะ จำได้ไหม ดึงหนึ่งส่วนสองมาข้างหน้าเป็นหนึ่งส่วนสอง t ยกกำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง ซึ่งก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง t ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองนะครับ หรือ หรือ หรือจะ หรือกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง root t นะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราแยกคิดเนาะ โอเคนะครับ มันจะแยกเสร็จอ่ะ ต่อมานะครับ มาดูต่อ ก็มาทำแต่ละตัวให้มันเสร็จเนาะครับ ซึ่งก็เท่ากับ ตัวนี้ก็เป็น root t คูณด้วย สิบ t บวกหนึ่งนะครับ ลบด้วย ห้า t กำลังสองบวก t ลบสาม อันนี้ก็จะกลายเป็นอะไรนะ หนึ่งส่วนด้วย สอง คูณ root t ทั้งหมดนะครับ ส่วน t อ่ะ แบบนี้ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ หรือจะทำให้มันสวยก็ทำได้ไหมก็ได้ครับ ก็ได้ แต่มันก็จะวุ่นวายไปหน่อยอะ วุ่นวายก็คงต้องได้ทำใช่ไหม ช่วยทำก็คูณเลยครับ อ่า ต่อครับ ข้างบนครูกำลังคิดอยู่ว่าครูจะทำยังไงให้มันดู ให้มันดูง่ายขึ้น อ่า ครูจะคูณด้วย ทั้งเศษทั้งส่วนเนาะ ทั้งเศษทั้งส่วนคูณด้วย สอง ที สอง รูท t นะครับ จัดรูปจัดฟอร์มเฉยๆนะครับ ก็จะกลายเป็น สอง โอเค อ่ะ อันนี้ไอ้สีเขียวนะครับ คูณทั้งหมดเลยเนาะ ทั้งสองพจน์เลย กลายเป็น สอง t คูณกับ สิบ t บวกหนึ่ง พจน์หน้านะ พจน์หลังก็เป็น ห้า t กำลังสอง ลบ t บวกสาม อ่าส่วนด้วยข้างล่างนะครับ ถ้าเป็น สอง t แล้วก็คูณกับ root t อ่ะไว้อย่างนี้ก่อน นะครับ จัดฟอร์มมันจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ โอเค ต่อมาครับ กระจายลบสองเข้าไปนะครับ กระจายลบสองไปฟึ้งฟึ้งแบบนี้ นะครับ ก็กลายเป็น สิบ t เออ ไม่ใช่ครับ ขอโทษที ยี่สิบ t กำลังสอง บวก สอง t ลบ ห้า t กำลังสองลบ t บวกสาม ส่วนด้วย สอง t คูณ root t อ่าเดี๋ยวค่อยๆใจเย็นๆทำไป ข้างบนนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบห้า t กำลังสอง แล้วก็ลบ t บวกสาม ส่วนด้วย สอง t คูณ root t ก็ปกติแล้วเลขชี้กำลังเราไม่ค่อยเอตัวส่วนเราไม่ค่อยอยากจะให้ติด square root นะครับ ก็เลยคูณ root t ซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่ง root t คูณ root t นะครับ ก็จะกลายเป็น สิบห้า t นะครับ กำลังสองลบ t บวกสาม คูณ root t ส่วนด้วย สอง t กำลังสอง นะครับ นี่ก็จัดฟอร์มจากข้างบนไปข้างล่างแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าจะโอเคแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือข้อที่สิบห้านะครับลูก ก็ ไอ้ ดิฟผลหารมันจะซับซ้อนหน่อย ถ้าเกิดตัวเลขมัน ดีกรีมันเยอะนะครับ มาดูข้อที่สิบหกครับ มันจะมีทั้งผลหารและผลคูณเนาะเนี่ยโจทย์สสวทก็จะเป็นลักษณะ ให้เราได้คิดเยอะหน่อย ต่อมานะครับ diff y เท่ากับ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าครับ หน้าหน้าคือตัวนี้ หนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน x กำลังสอง หน้า diff หลังหลังคือ สาม x กำลังสองบวก ยี่สิบเจ็ด นะครับ บวกด้วยหลัง สาม x กำลังสอง บวก ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ diff ตัวหน้าก็คือ หนึ่งส่วน x บวกด้วย หนึ่งส่วน x กำลังสอง นะครับ ดิฟตัวนี้ คือพจน์หน้าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แถมจะดูง่ายด้วย แต่พจน์หลังนะครับ ถ้าเป็นเศษส่วนอย่างเงี้ยนะครับ เรา เราก็ต้องมาคิดทีละตัวเนาะ อ่ะ เศษส่วนเนาะ ก็จะกลายเป็นทีละตัวเลยฮะ หนึ่งส่วน x นะครับ ดิฟตัวนี้เท่ากับ x กำลังลบหนึ่งนะครับ ดิฟตัวนี้ก็คือเตะมาเป็นลบหนึ่ง x กำลังลบสอง เท่ากับ ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง นะครับ เราพอจะเดาเลยนะ <coughs> ครูเดาว่าไอ้ตัวด้านหลังนะครับ ก็คือ ลบ ลบสองส่วน x กำลังสาม อ่า เดาดูนะว่าจะถูกปะ หนึ่งส่วน x กำลังสอง ก็กลายเป็น x กำลังลบสอง แล้วก็ดิฟมันเนาะ กลายเป็นลบสอง x กำลัง ลบสาม เท่ากับ ลบสองส่วนด้วย x กำลังสาม นะครับ แบบนี้ โอเค อ่า ไม่เป็นไรฮะ มันเยอะก็ ก็ตาม นั้นมันไป อ่า ทีนี้เราก็มาทำตรงนี้ต่อครับ กลายเป็น หนึ่งส่วน x บวกด้วย หนึ่งส่วน x กำลังสอง อันนี้ก็จะเป็น หก x นะครับ ดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์ตัวหลังเป็นศูนย์เนาะ แล้วก็พจน์หลังก็เป็น สาม x กำลังสอง บวก ยี่สิบเจ็ด ก็เอาไอ้คำตอบสีแดงมาใส่นะครับ ก็กลายเป็น ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง แล้วก็ลบสองส่วน x กำลังสาม นะครับ แบบนี้ เออ พอแบบนี้เสร็จปั๊บ ตัวข้างหน้านะครับ กระจาย กระจายเข้าไปนะครับ กระจายเข้าไป เมื่อกระจายเข้าไปครับ มันจะกลายเป็นหกเนาะ บวกด้วย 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 หกส่วน x บวกกับตัวนี้ฮะ อันนี้จะกระจาย ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ นะ ก็จะกลายเป็นครั้งที่หนึ่งก็จะกลายเป็นตัวหน้าเนาะ ตัวหน้าพูดผิดนะ ตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังเนาะ ตัวหน้าก็จะกลายเป็น ลบ สาม แล้วก็ ลบ หก x นะครับ ค่อยๆทำตรงนี้ เดี๋ยวมันจะสับสนเนาะ แล้วก็ ลบ ลบยี่สิบเจ็ด x กำลังสอง แล้วก็ลบห้าสิบสี่ x กำลังสาม นะครับ ก็แบบนี้ อ่า ก็จะเสร็จแล้วแหละ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าจะมีตัวตัดกันได้คือตัวนี้นะครับ หกลบสาม หกลบสามก็เหลือ หกลบสามเหลือสาม ลบด้วย ยี่สิบเจ็ด ส่วน x กำลังสอง ลบ ห้าสิบสี่ ส่วนด้วย x กำลังสองนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะดูว่า เออ โอเคนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อประมาณนี้นะครับ เพราะเลขชี้กำลังเราก็หนึ่ง พูดผิด อ่า ถ้าเป็นเศษส่วนตัวส่วนเนี่ย เขาจะไม่พยายามให้มันเป็นติดกลนนะครับ หรือว่าติด square root สองนะครับ ถ้าเกิดเลขชี้กำลังติดลบ เลขชี้กำลังติดลบนะครับ ก็พยายามทำให้มันเป็นบวกนะครับ เราก็เอาสมบัติของฟังก์ชัน exponential มาใช้มาช่วยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่สิบหก มาดูข้อที่สิบเจ็ดครับ ข้อที่สิบเจ็ดก็คล้ายๆกันเลยเนาะ ล่างดิบบนลบบนดิบล่างจะง่ายกว่า ล่างก็คือ x กำลังสองลบห้า ดิบบนก็คือ สี่ x บวกหนึ่งนะฮะ บวกหนึ่งเนี่ยจ้ะ ล่างดิบบนลบบนดิบล่างก็คือ สี่ x บวกหนึ่ง แล้วก็คูณกับ x กำลังสองลบห้านะดิบล่าง ส่วนด้วยล่างกำลังสองครับ x กำลังสองลบห้า ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็ค่อยๆทำไปก่อนเนาะ อ่ะ เป็น x กำลังสองลบห้าครับ ดิฟในวงเล็บก็เหลือสี่เนาะ บวกด้วย สี่ x บวกหนึ่ง แล้วก็ สอง x อ่า ส่วนด้วยตัวด้านล่างก็คือ เราจะทำเลยก็ได้นะ แต่ครูยังไม่อยากทำ ครูจะรอดูซิว่ามันจะสามารถตัดทอนกันได้ไหมนะครับ โอเค ได้อย่างนี้ละ ก็คูณกระจายเข้ามาครับ ให้มันเสร็จสรรพก่อนนะครับ ถึงจะรู้ว่ามันจะทำอะไรได้อีก <coughs> เป็น x กำลังสี่ สี่ x กำลังสี่นะครับ ลบยี่สิบเนาะ บวกกับ แปด x กำลังสอง บวก สอง x ส่วนด้วย x กำลังสองลบห้า ทั้งหมดกำลังสองนะครับ เท่ากับดูซิว่ามีตัวไหนที่สามารถบวกลบกันได้ไหม อืม ก็จะกลายเป็น สี่ x กำลังสอง บวกแปด เออ นี่ เออ ไม่ใช่ อันนี้ สี่ x กำลังสี่เนาะ เออ ไปเฉยๆ ตกใจตัวเอง เนี่ย บวก สอง x แล้วก็ลบยี่สิบนะครับ ส่วนด้วย ข้างล่างจะกระจายก็ได้หรือไม่กระจายก็ได้นะครับ อืม ก็ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ดูนั้นดี กระจายไปมันก็เยอะเนาะ แต่มันก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าจัดรูปจริงๆเนาะ ก็หน้ากำลังสองเลยนะครับ ลองทำดูเนาะ หน้ากำลังสองก็เป็นกำลังสี่ ลบสองหน้าหลังก็กลายเป็น สิบ x กำลังสอง แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะกลายเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ อืม เออ ดิฟ y เนาะ ก็จะตอบข้อนี้ โอ้โห ข้อที่สิบแปดนะครับ มีอีกข้อไหมเนี่ย โอ้ มีสิบเก้าด้วยเหรอ ยี่สิบ โอเคครับ ก็ทำไปนะครับ รู้สึกง่วงเลยฮะ เออ ไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณสิบ นิดๆ <coughs> อ่ะ ต่อครับ ข้อที่สิบเก้าเนาะ ข้อที่สิบเก้า ข้อที่สิบเก้าก็จะกลายเป็น y prime นะครับ เท่ากับหน้าดิฟหลัง โอ้โห ข้อนี้ทำไมมันเยอะแยะจังเลย คูณกระจายเข้าไปได้ไหมเนี่ย นะครับ แอบคูณได้ไหมจ๊ะ เธอส่งยิ้มเข้ามานะครับ คุกกี้เสียง เสียงทายนะฮะ อยากจะจัดรูปเนี่ย ขอดูก่อนนะ จัดรูปได้ไหมอะ เออ น่าจะได้อยู่นะ อืม น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะ อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะฮะ ก็ทำทำตามนี้หรอก เออ มาทำคลิปตอนกลางคืนมันก็จะง่วงๆหน่อย เออ ข้อนี้เราน่าจะพอนะฮะ เหนื่อยแล้ว เฮ้ย หน้าดิบหลังนะครับ เออ บวกด้วย หลังนะครับ หลัง หลัง ชึบ ดิบหน้า เฮ้ย เนี่ย ปัญหามันอยู่ตัวหลังแน่นะครับ ปัญหามันอยู่ตัวหลังนี่แหละ โอเค เรามองปัญหาเป็นโอกาสนะจ๊ะ ข้างหน้าก็ปล่อยไปเลยเป็น สาม x บวก สอง ส่วน x นะครับ ทั้งหมดส่วน x เนาะ ไอ้นี่ก็จะกลายเป็น ลบ ห้า x กำลังลบหกนะครับ โอเค บวกด้วย x กำลังลบห้า บวกหนึ่ง อ่า ทีนี้ตัวหลังนี่แหละครับ ตัวสำคัญเลย ก็จะกลายเป็น ล่างดิบบน อ่า ล่างดิบบน สาม x บวก สอง ลบด้วยบน สาม x บวก สอง ดิบล่าง อ่า ดิบล่าง ส่วนด้วยล่างกำลังสองนะครับ แบบนี้ เฮ้ บรรทัดไม่พอนะฮะ บรรทัดไม่พอ เป็นไรนะครับ ก็เท่าที่เราทำได้แหละ เดี๋ยวปรับชีตใหม่ ก็คูณตัวนี้กระจายเข้าไปนะครับ คูณกระจายเข้าไป ก็จะได้เป็นลบสิบห้า x นะครับกำลังลบห้าบวกด้วยลบสิบ x กำลังลบหกส่วน x บวกด้วยบวกด้วย x กำลังลบห้าบวกหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองนะครับ ย้ายออกมาเฉยๆครับ ข้างในก็จะกลายเป็น x คูณสามลบด้วย สาม x ลบสองเนาะอันนี้พอจะคิดในใจได้ก็ตัด ตัด ตัดนะครับพอมีที่ว่างไหมมันจะมีอยู่เท่ากับนะครับ ก็จะจัดรูปนิดหน่อย ก็จะกลายเป็นลบสิบห้าส่วนด้วย x กำลังหกลบด้วยสิบส่วน x กำลังเจ็ดบวกด้วย บวกด้วย บวกด้วย หนึ่งส่วนด้วย x กำลังเจ็ดแล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วน x กำลังสองทั้งหมดนะครับ คูณด้วยลบสองอืม จะประมาณนี้ อ่า มันทันไม่พอนะครับ ชึ้งเอามาต่อตรงนี้นะครับ อืม ต่อแล้วน่าจะพอนะ ก็จะกลายเป็นเท่ากับนะครับ ลบสิบห้าส่วน x กำลังหกแล้วก็ลบสิบส่วนด้วย x กำลังเจ็ดลบสองส่วน x กำลังเจ็ดแล้วก็ลบสองส่วนด้วย x กำลังสอง จะเห็นว่าจะมีสองพจน์ จะมีตัวส่วนที่เหมือนกันอยู่แค่สองพจน์นะครับ ก็จะกลายเป็น ลบหนึ่ง ลบสิบห้าส่วน x กำลังหก แล้วก็ลบสิบสองส่วน x กำลังเจ็ด แล้วก็ลบสองส่วน x กำลังสอง นะครับ ก็จะ แบบนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ เพราะว่าครูก็ง่วงแล้วนะครับ ก็เอาไปดู นะครับ เวลา ใครอาจจะไม่มาเนาะในห้องเรียน สวัสดีราตรีสวัสดิ์จ้า